นะผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ บ้านเขียวในตำนานนะครับ ก่อนที่ผมจะทำการถ่ายทำนะครับ ผมก็ต้องจุดธูปนะฮะขออนุญาต เจ้าของบ้านกันก่อนก็คือท่านขุนพิทักษ์ บริหารนั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับช่องไร่แตงทองมิวสิกนะฮะ วันนี้ผมคุณป๊อปนะฮะพาคุณผู้ชมนะฮะ มาเที่ยวที่บ้านเขียว บ้านหลังนี้นะครับ มีอายุยาวนานเป็นร้อยปีนะฮะแล้วก็มีประวัติน่าสนใจนะครับ มีภาพยนตร์หลายๆเรื่องนะฮะมาถ่ายทำ นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบ สยองขวัญจริงๆน่ากลัวนะ รัชกาลที่5นะครับ เคยมาประทับนะฮะเมื่อครั้งที่ เสด็จประพาสวัดหลวงปู่สุขของมะขามเฒ่านั่นเองนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ย อยู่ติดกับแม่น้ำด้านที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นด้านหลังของบ้านนะครับ หน้าบ้านเนี่ย จะหันไปทางแม่น้ำเข้าไปชมดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ตามผมไปเลยดีกว่านะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะฮะขุนพิทักษ์บริหารนะครับ ชื่อเล่นว่าพึงมิลินทวณิชนะฮะ ดำรงตำแหน่งเป็นนายแขวงของตำบลเสนา คืออำเภอผักไห่ในปัจจุบันนะครับ และก็เคยรับใช้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 6 ด้วย มีภรรยาคือนางจางมิลินทวณิชนะครับ บริเวณนี้เป็นแม่น้ำน้อยนะครับ แล้วก็จะมีท่าเรือโดยสารนะฮะ เพราะว่าท่านขุนพิทักษ์เนี่ย ท่านมีเรือรับจ้างหรือเรียกว่าเรือเขียวเนี่ยมีมากกว่า 10 ลำนะครับ เพื่อนำส่งสินค้าและโดยสารคนนะฮะ ก็จะมีล่องไปทางกรุงเทพนะครับ กับล่องขึ้นไปทางนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับ ถือว่าในยุคเมื่อรัชกาลที่ 5 หรือว่ารัชกาลที่ 6 เนี่ย ถ้าใครมีบ้านหลังใหญ่ได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีได้เลยนะครับ ตัวบ้านเนี่ย ทำจากไม้สักทั้งหลังนะมีมุกยื่นด้านหน้านะครับเป็นปูนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นฐานปูนแบบดั้งเดิมนะครับ บ้านหลังนี้ไม่ได้ถูก ดัดแปลงแต่อย่างใดนะฮะทุกอย่างดังเดิมหมดนะฮะ ยกเว้นฐานปูนด้านล่างนะฮะมีการฉาบปูนขึ้นใหม่เท่านั้นเองนะครับ เข้าไปดูภายในบ้านกันนะครับ ก็จะเป็นบ้านผสมนะฮะระหว่างบ้านไม้กับบ้านปูนนะฮะ ในชิ้นส่วนที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นต้นเสานะฮะเสาปูนนะครับ แล้วก็ลูกกรงนะฮะลูกกรงนี่ก็เป็นปูนนะฮะ เพดานด้านบนนี่ก็เป็นปูนนะฮะ สีดั้งเดิมก็จะเป็นสีเปลือกไข่นะครับ ตอนที่ท่านขุนพิทักษ์นะฮะช่วงอายุเยอะชราภาพเนี่ยนะครับท่านก็เจ็บป่วยนะฮะแล้วก็เดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพนะครับได้สักระยะหนึ่งก็ นั่งเรือนะครับกลับมาที่บ้านของตนเองในระหว่างโดยสารเรือนะฮะก็เกิดเสียชีวิตในระหว่างทางนะครับ จะ นี่ฮะเป็นกรแบบ สมัยก่อนนะครับถ้าเราบิดแบบนี้ครับ สลักเขาก็จะล็อกในเวลาเดียวกันนะฮะก็คือเหล็กด้านนี้ก็จะขึ้นไปล็อกด้านบนนะครับส่วนเหล็กด้านนี้ก็จะลงมาล็อกที่พื้นด้านล่างนะครับ สมัยนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับแบบนี้นะฮะ เป็นสลักล็อกแบบโบราณนะครับ ยอดเยี่ยมมาก อันนี้นะฮะตู้โชว์ของจริง นะฮะเป็นการ built-in มานะครับ แล้วก็มีฝั่งนี้อีกใบนะครับ พอเรามาถึงห้องนี้เราก็จะเจอ รูปท่านขุนนะครับ แล้วก็จะมีเก้าอี้โยกหวายโบราณนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นของใช้ของ ท่านขุนพิทักษ์นะครับ แล้วก็จะมีตู้โชว์โบราณนะครับ นี่ครับเป็นตู้เหล็กนะฮะ ถ้าเรียกสมัยนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นตู้เซฟนะฮะ เป็นของเก่านะฮะ นำเข้าจากเมืองฮัมบูร์กประเทศเยอรมนีนะฮะ หีบเหล็กโบราณนะครับท่านขุนพิทักษ์นะฮะเอาไว้เก็บโฉนดนะครับเพราะว่าท่านเป็นหัวหน้าเมืองนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะ เก็บภาษีอากรนะสำหรับชาวไร่ชาวนานะครับแล้วก็เอาโฉนดมาเก็บไว้ในหีบเหล็ก อันนี้เป็นทางที่เราจะขึ้นไปดู ชั้นที่2นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกัน ทึ่งกับบันไดนะครับบันไดมันจะเป็นทางวนแบบนี้นะครับ เราต้องเลี้ยวประมาณ 2-3 เลี้ยวนะครับ ที่เราจะขึ้นมาถึงชั้น2นะ นี่ก็กระเบื้องโบราณนะครับ อายุเป็นร้อยปีนะฮะนำเข้าจากต่างประเทศนะ โอ้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ระเบียงก็จะเป็นระเบียงปูนนะฮะ นะฮะคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบริเวณ ระเบียงปูนนะครับบริเวณตรงนี้จะบอก มันเป็นแบบนอกชานอะบรรยากาศแบบเย็นสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่า ด้านหลังผมนะฮะด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำน้อยนะซึ่งเป็น หน้าบ้านของท่านขุนพิทักษ์นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการสัญจรก็คือจะใช้ทางเรือทั้งหมดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาชาวบ้านเขาปลูกบ้านกันเนี่ยฮะเขาก็จะหันหน้าบ้านนี่แหละ ไปทางแม่น้ำกันนะครับ แล้วก็ บ้านท่านขุนพิทักษ์เนี่ย ก็จะเป็นท่าเรือโดยสารด้วยนะเพราะว่า ท่านขุนพิทักษ์นะครับมีเรือโดยสาร หลายลำมากนะครับแล้วก็เรือโดยสารของท่านขุนพิทักษ์เนี่ย ก็จะเป็นเรือโดยสารสีเขียวแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ด้วยเหตุที่ว่าท่านขุนพิทักษ์ท่านเป็นคนที่เกิดวันพุธนะครับ ท่านก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสีเขียวนะน่าจะเป็นสีที่ ให้โชคนะครับ ให้ความเป็นมงคลแก่ท่านขุนพิทักษ์นั่นเองนะครับ แต่ว่าผม รู้สึกได้เลยนะครับว่า ตรงนอกชานตรงนี้ครับ พอเรามายืนเราก็รู้สึกแบบมีความสุขอะเพราะว่ามันมีความเย็นความสบายแล้วก็ในช่วงบ่ายๆเนี่ย พระอาทิตย์ก็จะตกด้านหลังบ้านใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นพอมาบริเวณหน้าบ้านเนี่ย ก็จะแบบสบายนะครับ ถือว่าอากาศดีนะครับ สีเขียวที่คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะเป็นสีเขียวแบบดั้งเดิมนะครับโดยไม่ได้ทาใหม่นะครับ มีแนวคิดว่าจะทาสีกันใหม่นะครับแต่ว่า ทางชาวบ้านนะฮะในชุมชนก็ ลงฉันทามติว่าไม่ทาดีกว่านะครับ เพื่อต้องการอนุรักษ์นะฮะ ความเป็น ดั้งเดิมนะฮะ เอาไว้ให้กับผู้ที่มาเยือนนะครับ แต่ตอนนี้ผมมาสะดุดตากับห้องนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องนี้กันนะครับมีกำปั่นสมบัติหรือเรียกว่าหีบเงินหีบทองนะฮะไว้เก็บสิ่งของที่มีค่า โดยใช้ห่วงเหล็กสำหรับล็อกโซ่ล่ามนะฮะ พอมาในห้องนี้นะครับก็จะมาเจอ รูปของท่านขุนพิทักษ์ แล้วก็ กับภรรยาท่านนะครับ มรณกรรมเมื่อพ.ศ. 2476 นะครับ หลังสุดของบ้านนะครับเราก็จะมาเจอหน้าต่างนะที่เป็นช่องลมแบบนี้ครับ นะ เพื่อไว้รับลมนะ เย็นสบายนะครับ ก็เลือกมา ถ่ายทำในช่วงเวลากลางวัน ถ้ามากลางคืนเนี่ยนะฮะ มันน่ากลัวนะครับ <laughs> แต่จริงๆชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าที่นี่ไม่มีอะไรนะครับก็ไม่เคยมีใครเสียชีวิตนะครับถ้ามองถือว่าเป็นทรัพย์สิน นะของชาติในเชิงสถาปัตย์ อนุรักษ์ไว้นะครับให้ลูกให้หลาน ได้มาเยี่ยมชมได้มาดูนะครับของเก่าๆนะฮะ ตัวไม้ของบ้านหลังนี้นะฮะเป็นไม้สักนะครับ สมบัติพิเศษก็คือ มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนะฮะ รูปแบบของตัวบ้านนะครับและก็อายุของตัวบ้านเนี่ย บ้านหลังนี้ก็เลยเป็นที่นิยมนะของนักล่าท้าสิ่งลี้ลับต่างๆนะครับ ภาพยนตร์ ละครนะครับ ที่มีความลี้ลับเลือกโลเคชั่น ที่บ้านหลังนี้ ในการถ่ายทำนะครับ นับภายในตัวบ้านทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับก็มีห้องทั้งหมด 9 ห้องด้วยกันนะฮะทั้งชั้นบนแล้วก็ ชั้นล่างนะครับ นะก็ เป็นสถาปัตย์ที่ สวยงามนะครับสวยงามนะ ดูแล้ว น่าเกรงขามนะครับ นะฮะนี่ก็คือบ้านเขียวนะครับท่านขุนพิทักษ์นะครับ โดยรวมแล้วก็ โอเคนะฮะถือว่าเป็นบ้านที่สวยงามนะครับสำหรับ คุณผู้ชมนะฮะที่ชมคลิปนี้แล้วก็ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับถ้ามีโอกาสนะฮะก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับบ้าน ขุนพิทักษ์บริหารนะครับอยู่ที่อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะแล้วผมคุณป๊อปแล้วก็ช่องไร่แตงทองมิวสิกนะครับก็จะไปพยายามสรรหานะฮะคลิปแบบแปลกๆที่แบบคุณผู้ชมอาจจะอยู่ไกลๆจะไม่เคยได้ดูได้ชมนะฮะเอามาแบ่งปันให้กับ คุณผู้ชมได้รับชมกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ